ความมวนความจ่อยร้อยอยู่พี่น้องมือแรงนี่สาวคนอยากไปต่อย15พันไป
ริมถนนเต้นนะคะโซะโซะ Welcome to ขอนแก่นค่ะพี่นัท
แห่เลยแห่เลย เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่นัทได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีสานที่ยังไม่เคยเจอว่าผ้าป่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโคตรมุสาวาปึ้งแล้วพวกพี่สองคนร่วมบุญ เขาร่วมพิธีบายสีสู่ขวัญนะคะก็จะได้อีกหนึ่งวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะ ขอนแก่น is calling ถ้าไม่ใช่มึงกูไม่มานะอีเอกเพงอีดอก
ได้ยินข่าวว่าเครื่องดีเลยเหรอ
แต่ก็มาหาลูกไงคะ
คือวันนี้งานบุญไม่มาไม่ได้ เพราะว่า2 ปีเราจัดครั้งหนึ่ง
วันนี้เป็นงานบุญอะไร
วันนี้เป็นงานบุญผ้าป่าแล้วก็มีพิธีผูกเสี่ยว ก็จะได้รู้กันว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกเสี่ยวเป็นยังไง
มันบอกอะไรนะวะเราสองคนต้องมาบอกอะไรต้องมาเดี๋ยวยอดไม่ถึงเดี๋ยวยอดไม่ถึง
อ๋อ
มาเรามาเสียตังค์แล้วนี่ มึงรู้ว่าเนี่ยมีชื่อเราเสียตังค์
อ๋อ
ไม่คือ
เอาบังคับทำบุญ
ฉันแค่ บุญไง บุญไง
โหแล้วมีกล้องจับอยู่อ่ะมีกล้องจับอยู่แยะเราจะน้อยหน้าเหรอ
เขาวางไว้แล้วเขาวางไว้แล้วว่าอีคนที่ใส่ชุดจะบริจาคห้ามต่ำกว่า20,000
โหโมมึงจะปล้นใครก็ได้ที่ไม่ใช่แม่มึงนะคะ
คือวันนี้ฉันเตรียมงานเพื่อที่จะรับเงินจากฝั่งกรุงเทพไงก็เป็นแบบมึงเข้าใจปะผ้าป่าโรงเรียนแบบว่าอ๋อกรุงเทพเขาเอาผ้าป่ามาเราก็เติมงานเตรียมอะไรไปให้เขา
ไม่เป็นอย่างนี้คือมันไปทำข้าวให้บ้านเราก็ฟรีบ่อยมันก็เลยกะว่ามาปล้นเราตรงนี้
ก็ต้องมาป้าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ภาษีเยอะไหมแต่ละปีปีนี้
ลดหย่อนได้ โอเค ไปดูขบวนผ้าป่าของน้องแตงโมกันค่ะพี่มีนสวัสดีค่ะ พี่มีนนะคะสมาชิกในทริปเราในใครในใครพูดมึงเป็นใคร
พี่โมค่ะสวัสดีค่ะแตงโมแซ่บเว่อร์นะคะ
ช่วงแนะนำตัวละคร
สวัสดีค่ะ ก็ใกล้จังคะอันนี้วายหรือเปล่า
วายเลนวาย
พอดีมาไฟเดียวกันค่ะกับแม่นัท
ไม่แล้วอีกะทิประหลาดมากมาไฟเดียวกันกูเดินออกมาตามหลังนิดเดียวบอกว่าตอนนี้อยู่ไหนลูกไปรถแม่ไหมเดี๋ยวไม่ทันเรียกรถมาก่อนคนเดียว
สาบานที่ตายตรงนี้ปะ
ลืมกู
ใช่ใช่ ตอนขึ้นรถอ้าวทำไมกูไม่มาผมไม่นัดวะแล้วแม่ก็โทรมาพอดีเลย แต่กำลังนะคะ
พี่วี
Welcome to ขอนแก่นค่ะพี่นัท
คือยายวิล่วงหน้ามาคืนหนึ่ง
ใช
ถามคำเดียวนะคุ้มไหมที่ล่วงหน้ามาก่อนพี่
่ หนูจะบอกให้นะ
ถึงขอนแก่นหรือยัง
ถ้าเมื่อคืนอัดคลิปได้อยากอัดให้ดูมากโคตรสนุก
<laughs> งั้นราตรีนี้
ออกอยู่แล้ว
พี่แม็ก
ถ้าอยากรู้สนุกไหมสัมภาษณ์คนนี้ค่ะกับ7 โมงเช้า
อ๋อปาราดาก็มาก่อนเหรอ
สวัสดีค่ะพี่นัทวันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ งานอะไรรู้ป่ะเทศกาลกินเกย์กินเกย์ งานนี้ไม่ใช่งานพระป่านะคะ มีแอบแฝงคือเทศกาลกินเกย์ตอนแรกหนูคิดว่าขบวนอ่ะจะเดินไปวัดพระป่าแล้วมันก็ต้องแบบไปวัดไปแบบว่าโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไปถวายเงินแบบให้เด็กให้อะไร
เออ
เดินอ้อมเนี่ยศาลานี้
แล้วอันนี้พี่มิกแนะนำตัวหน่อยช่วงแนะนำตัว
เพื่อความไวเร็ว
ไออีปิงมึงมานี่
โอเค แนะนำตัวละคร
อะไรพวกเราโดนปล้นไงอีสัตว์ตัวละครอะไรปล้นนะยะภาคอีสาน
เราชื่ออะไร อีมิกยังเครียดอยู่ที่โดนปล้นแนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครโดนปล้นเหมือนกัน
ไม่เราชื่ออะไร
อ๋อชื่ออะไรวะมันมีด้วยเหรอเรามี
มีน้ำท่อม
ไม่ได้
เวลา
บ้าง
ปล้นแต่ไปทำงานคืนเอา
เคยดู YouTube ไหมเจอใครปุ๊บเขาก็จะแบบ
อร่อยมาก
ขึ้นก่อนว่าเป็นใคร
อ๋อ มันต้องมีชื่ออะไรด้วยวะ
คลิปนี้อยากชื่ออะไรเราไม่ได้เป็นปิงลี่เราอยากเป็นใคร
เหมือนยายฝนน่ะเหรอ
วันนี้นะคะวันนี้งานผ้าป่าหรือว่างาน
ชื่อนกยูงค่ะ
ในคลิปนี้ ขออนุญาตเรียกน้องนกยูงนะ
ถูกต้องเป็นน้องนกยูงวันนี้ใช่
น้องนกยูง
ไม่จะเรียกเขาน้องนกยูงได้ไงเขาเป็นแม่แล้วเขาเป็นแม่นกยูงแล้ว
โอ๊ยคุณแม่นกยูงหน้าแก่ไป
โอ้โห
แล้วช่วงนึง
เรามีลูกแล้วเราจะเป็นน้องอีก
แล้วใส่นัดกำลังบวมเลยอ่ะถ้าเป็นแม่อีกก็คือนู่นเลย
อ๋อรีบอ้างว่าไซนัสบวมจริงๆโซยแอนโทเนียหรือเปล่า
ไม่เคยเอเนียใส่นัดจริงๆค่ะ
ห้ามเมนว่าพี่ปิงอ้วนนะคะพี่ปิงเป็นไซนัสนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าจับลูกยังไม่ได้เลย
โอเค
คลิปนี้เป็นน้องนกยูงแทนเนาะ
อ่ะ น้องนกยูงให้น้องนกยูงแต่งตัวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
มันคือเรื่องราวอะไรกันคะวันนี้
กูไม่รู้เหมือนกันกูวุ่นวายไปหมดว่ะคือจะบอกว่าคือวันนี้เราพร้อมที่จะทำผ้าป่าแล้วก็วันนี้มาดูกันว่าใครจะโดนปล้นบ้าง
ไม่เอางี้นะถามจริงๆนะพระป่าวันนี้จะได้บุญหรือได้อะไร
ก็ได้บุญไง
ได้บุญก่อนแล้วอะไร
แล้วตามด้วยบาปตอน คือพรุ่งนี้พี่เราจะต้องตื่นเช้า
มา วันนี้ทุกคนใช้อะไรทาปาก
ลิปอิดทาปากทั้งงานวันนี้
แล้ววันนี้ทุกคนสวยได้เพราะกินอะไร
กินกิโลเน่
วันนี้ลองพื้นดีๆหน้าเนียนจากอะไร
ที่ไง
โอเค
แล้วก็ เอาเช็คมา
<laughs> อุ้ยมาเลยอ่ะอุ้ยมาเลยแบบรวดเร็ว
ว้าย โอ้ยพี่นัทละมุนมาก
จับแล้วละมุนเลยอ่ะ
ก็อย่างที่นะบอกว่าผู้หญิงที่หมดวัยประจำเดือนไปแล้วเนี่ยวัยแม่วัยอะไรก็กินได้
ใช่ ฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นจากเช็คด้วยคือทำทรงผมแก่เฉยพี่นัทเรารู้ป่าววันนี้ที่ต้องใส่ในต้นมะป่าคืออะไร
อะไร
ถวายพระไงฟิโลเน่
กำลังจะแต่งนะลูกคนนี้อยากได้เป็นหวานเตาะลูกสาวหรือว่าอยากได้เป็นแม่ใหญ่
พี่นัทรู้ป่าวว่าวันนี้น้องเตรียมชุดให้พี่นัทลุกหวานสาวอุบลเดี๋ยวเราดูชุดกัน
อ่ะชุดมาจะได้แต่งหน้าถูก
มา เป็น feel ผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากอันนี้ชุดจากห้องเสื้อ ทรงโฉมนะคะใครมาขอนแก่นก็อยากได้ชุดไทยสวยๆก็ห้องเสื้อทรงโฉมนะคะ
รอดูว่าพี่นัทจะออก
และนี้ทรงอะไรเนี่ย
ทรงพระจ้ะ
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นดูออกเลยใช่ไหมเป็นผ้าถุงแบบขอนแก่นอีสานเลยอย่าง
ก็จะเป็น
ว้ายไหนเมาส์หน่อยความยากของผ้าผืนนี้ทำไมถึง20,000
มันจะเป็นเทคนิคการยกแล้วก็จกครับพี่นัทเนี่ยตรงนี้จะเป็นการจกไหมให้เป็นลวดลายครับ
สวยมากเลยคือมันเป็นลายกุหลาบนะคะ
ใช่ครับเป็นกุหลาบ
อย่างผืนนี้ใช้เวลาทำนาน
นานอยู่ครับแล้วก็ค่อนข้างยากที่แบบเทคนิคมันจะจก
ช่วงปลายสี
งั้นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อเลยจะได้แต่งหน้า
น่าสวยมากขึ้นใส่ชุดใส่อะไรแล้วพร้อมเนาะ
น้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนที่ให้ลูกน้องพี่มาก่อนกับหนูเนี่ยมีอะไรรายงานพี่บ้างน้องวิบอกว่าเขาจะมา survey โรงแรมให้พี่ก่อน
นอนเหงาอยู่ห้อง
เอางี้ฟ้าช่วยทำให้พี่แบบโหยต้องแบบขอนแก่นมันเลิศอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ใช่มาถึงปุ๊บแล้วสะกิดแบบเธอกลับบ้านไปโต๊ะกันเปลี่ยนสถานที่ ปกติก็อยู่ที่บ้านไปโต๊ะกันข้างนอกหน่อยไปซี่มันจะไม่รู้อะไรเดิมๆอะไรซ้ำๆทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
เอางี้ถ้าคืนนี้พี่ไม่หนี
แล้วก็บอกเลยว่าพี่มีนเขาแก่แล้วเขาเที่ยวมาเท่าไหร่ตัวเองก็แก่เหมือนกันค่ะตัวเองก็วิ่งหนีง่วงนอน
น่ะตรงเนี้ยตลกตั้งแต่ขบวนยังไม่เริ่มเลย
คือวันนี้เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่นัทได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีสานที่ยังไม่เคยเจอ ว่าผ้าป่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้คือบุญจริงๆที่พี่นัทต้องตื่นขึ้นมา7 โมงเพื่อที่จะมาใส่บาตรหลวงพ่ออินทวายคือท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงตามหาบัว
โอ้
ใช่มาจากวัดป่านังคือท่านเพิ่งมาจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็มาแวะร้านหนูเลย
โอ้เขาแวะมาร้านหนูเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้แวะมารับผ้าป่า
โอ้สาธุน้องโม
คือพวกนี้คือบุญจริงๆแต่พี่นัทจะได้เห็นว่าพระสายกรรมฐานก็คือสายหลวงปู่มั่น ท่านเป็นยังไง
แล้วมึงเห็นบ่อยไหม
ก็ถึงบทชักหน้าสมาธิวัดนี้ไง7 โมงพรุ่งนี้ต้องตื่นนะคะ
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้คือวันบุญวันนี้คือวันบาป
ฟ้าโปรโมทหน่อย
คนนี้ไงเรา ที่เราเลือกตึงมากเลยพี่สาวยกแขนไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เรามาทำบุญไง
โอ้น้องจะไหวไหมน้องฟ้า
ยังไงวะแม่
มันเกิดจากอะไร
หนูบอกว่าใส่ได้ไหมเขาบอกว่าได้ อันนี้ได้หรือไม่ได้
ใส่ได้แต่สบายไหมอีกเรื่องหนึ่ง ทั่วมาก นะผมปึ้งมากปิดท้ายด้วยปากนะคะวันนี้นะจะใช้เป็นลิปอิดค่ะนี่เลยกับติ้นมีสีราสเบอร์รี่นะคะสีชมพูให้มัน match กับลุคกับชุด
เงยหน้ามาตึ้งเลยพ่อคนมาจากกรุงเทพเหรอ
ใช่
กระเป๋าอะไรอ่ะ นี่เหมือนคนหัวล้านนี่
จะดูโอ้โหสีแบบ คือจริงนะเป็นได้ทั้งบำรุงด้วยอันสีสวยด้วย แล้วแท่งนะตอนนี้มีโปรอยู่นะคะจาก169เหลือแค่99 บาทคือ100 บาทมีทอนค่ะซื้อได้แล้วที่วัสันทุกสาขานะคะ Beautrium EVEANDBOY มีหมดเลยหรือว่าจะช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เพิ่มความจึ้งอีกนิดนึงด้วยนี่ลิปมาสแบบมีสี เพิ่มความแบบแวววับขึ้นหน่อย
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
ใครที่อยากได้สีปากสวยๆง่ายๆเลยนะคะนี่แค่ติ้นมีคู่กับ Good Morning Lip Mask ท่านผู้ใหญ่ใส่ชุดละ
แม่งาน
พี่นัทผมเบอร์พี่นัท
โอ้ อะไรวะหน้า
หนูเตรียมตัวมาเพื่องานนี้พี่ปิง
โอ้โหดักแด้เมซอน
ในบอกว่ามาแบบเบาๆไง
เต็มที่ให้ลูกโม แต่อย่าคิดว่าnisaจะจบแค่นี้ค่ะปึ้งเพิ่มไปอีกอะไรคะพี่ฟ้า
สวยไปไหม
พี่ขอเป็นสีแดง
ตรงคอนเซ็ปต์นำ19เสมอ
พี่ฟ้าเนี่ยขอดูหน้าพี่ฟ้าหน่อย ปึ้งอาจจะว่าพี่ฟ้ายังไม่ได้ทาลิปอิดหรือเปล่าคะเบิกลิปอิดให้พี่ฟ้า
ไหนเรามาลองซีลิปองลิปอิดอะไรที่เขาว่าดีเนี่ยเพื่อทาไปแล้วแบบโอ่งจะแตกเหมือนหัวพี่สาวมั่ง
ฟ้าวันนี้เราเป็นพี่น้องกันนะ นี่ไง ดอกเดียวกัน
หน้าเนอผมเผิม โคตรจะนำ19
พี่ฟ้ามาแล้ว
สีไหนนะที่เหมาะกับหนูเนี่ย
อันนี้ออกอุชมพูนี้ออกแดง
น่าจะแดงมาวันนี้นี่นะคะ
นี่ อุ้ยฟ้าเอาแล้วเอาแล้ว โต๊ะ นี่ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นลิปมาสก์แบบมีบำรุงเป็นทั้งลิปมาสก์แล้วก็มีสี
ค่ะ
เติมอีกเติมอีกไป โต๊ะโต๊ะ ถูกถ่ายลิปเสร็จสร้อยมาตอนไหนไม่รู้ตัวอีกโต๊ะปึ้ง เอาให้ท่วม เลิศ เราวิดีโอคอลหาใครทั้งวันวิดีโอคอลไม่หยุด
ลูกสาวน้องมาเบลอยากเล่นกับลูกแต่ลูกไม่อยากเล่นกับเราอ่ะ เยอะออกปะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่ปิง
พี่อยากดูลูกตลอดเลยคือนอนน้อยยอมนอนน้อยแต่ว่าอยากดูพัฒนาการอยากดูเขาอะตลอดเลยเพราะเราเป็นแม่มันเป็นแม่ได้แค่ครั้งเดียวนึกออกปะ แล้วลูกก็เป็นลูกได้แค่ครั้งเดียวก็อยากจะเห็นทุกๆวัน
แต่นี่ก็ติดลูกมาก
ใช่แล้วก็วิดีโอคอลดูดิ
น่ารักน่าเอ็นดูมากเดี๋ยวหนูต้องไปรับขวัญหลานนะหนูยังไม่ได้ไปเลย
ถูกต้องต้องไปค่ะจะได้แบบมี passion ในการที่แบบว่าพี่ปิงมีแล้วกูก็ต้องมีสีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหนูจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้อีกจากที่ขยันอยู่แล้วอะมึงจะไม่ได้นอนเลย
เพราะว่าอยากทำให้ลูก
นึกออกปะ
ถ้าหนูมีลูกหนูทำงานหนักกว่าเดิมนี่หนูตายนะตายก่อนลูกโตเลยนะ
จริงพี่ก็อยากทำงานแต่ไม่มีงาน ทำยังไงดีคะ
ไม่มีงานที่ทำให้หนักหรอ
ไม่มีงานที่จะต้องทำให้หนักกว่านี้ นี่คือผลผลิต
อันนี้อยากให้ nisa ไปรับขวัญหลานยังไงบ้าง
จะมารับมาเบลยังไงคะ
ทุกคนลองเม้นต์หน่อยว่า nisa ควรไปรับขวัญหลานมาเบลด้วยอะไรบ้างดี
นี่ทุกคนเม้นต์มาเลยเอาหนักๆนะคะ
โอ้โห
เอาหนักๆเอามาให้แบบจนโตได้เลยนะคะ
เริ่มแล้วค่ะ ขบวนแบบ ตุ้มแตกมาก คือยายโมเขาเอาจริงอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ ร่วมบุญร่วมจอยกันนะอุ้ยแบบบายสีอลังมาก สวัสดีครับพี่เต๋า นี่มาเจออีกแล้วที่ขอนแก่นไม่เจอกันนาน
พร้อมยัง
พร้อมคือวันนี้พี่ต้องทำอะไรบ้าง
วันนี้นะคะแม่ต้องนั่งเฉยๆพร้อมกับอยู่ในพิธีบายสีสู่ขวัญของภาคอีสานค่ะ
โอเคค่ะ
แม่เดี๋ยวจะพาแม่ไปดูพิธี มโหรีอีสานด้านนอก
ป่ะ
ป่ะแม่
เราก็รำไม่เป็นด้วยนะแต่งานเวอร์มาก เพิ่มความมั่นใจก่อนที่จะเริ่มเดินขบวนนะคะด้วยนี่เลยค่ะฟิโลเน่พลัสอาหารเสริมที่เป็นทั้งอาหารผิวและฮอร์โมนสกัดจากธรรมชาติง่ายๆแค่วันละ2เม็ดค่ะส่วนตัวนะจะทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะแคปซูลฟิโลเน่เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่อย.ไทยกำหนดให้เพราะว่าทางฟิโลเน่เนี่ยอยากใส่อาหารผิวและฮอร์โมนเข้าไปแบบจัดเต็ม max สุดขีดฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนค่ะเราทานมาตลอด9ปีแล้วนะคะอยากจะบอกว่าแบบความมั่นใจในเรื่องของผิวแล้วก็ฮอร์โมนแบบปลอดภัยไม่มีสารตกค้างนะคะแล้วคนจะสงสัยอุ้ยฟิโลเน่ใครทานได้บ้างจริงๆทุกคนที่อยากจะมีผิวที่เนียนขึ้นผิวละเอียดขึ้นความมันบนหน้าน้อยลงรูขุมขนกระชับการเกิดขนน้อยลงนะคะแนะนำว่าสามารถทานได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับเพศเพราะใครๆก็ละมุนได้ฟิโลเน่9ปีแล้วส่วนตอนนั้นที่เป็น CEO ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เปิดใจไว้ใจกับฟิโลเน่มาต่อเนื่องมากปีหน้าครบ10ปีอยากจะถามทุกคนว่าอยากเห็นฟิโลเน่มีโปรเจกต์อะไรจริงๆแบบอยากทำอะไรเพื่อ support สังคมของเราอะเนาะก็เลยคิดอยู่ว่าหรือมันถึงเวลาแล้วที่แบบน่าจะจัดเวทีประกวด Miss Filone ทุกคนคิดว่ามันควรจะมีกฎเกณฑ์แบบไหนเนี่ยอยากจะ sound check ลองดูนะเป็นผู้หญิงหรือสาวประเภทหรือรวมกันยังไงดีเพราะไหนๆถ้านัทจะจัดประกวดก็ไม่อยากจะแบบซ้ำรอยกับเวทีที่มีอยู่แล้วเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะจัดไปทำไมถูกไหมคะนัทอยากจะขอทุกคนนะคะช่วยออกไอเดียเข้ามาหน่อยว่าถ้า Filone Plus จะจัดเวทีประกวดเนี่ยอยากให้มีรูปแบบไหนยังไงเราอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะแต่ตอนนี้นัทพร้อมแล้วที่จะไปเดินเฉิดฉายจริงๆนะแดดก็น่าจะแรงแต่ไม่กลัวผิวเสียค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นพิธีแบบวิจิตรงดงามแล้วก็มีความขลังด้วย
ในสถานที่แห่งนี้แล้วจึงพร้อมกันตัดคำแก้วฟูมาแก้ววันเขาคูณควานนะ ว่ามาเยอะวันเอ
พี่เต๋าค่ะร้านนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือเป็นฝ้ายมงคล
ลำเลยเตรียมเลย
เป็นฝ่ายมงคลเอาไว้เพื่อผูกคอต่อแขนนะครับในพิธีบายศรีของชาวอีสานเรา
อ๋อ
เมื่อกี้ข้อความบอกว่าใครที่ปรารถนาจะเป็นเสี่ยวกับใครเสี่ยวก็หมายความว่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงหมายถึงเพื่อนรักเพื่อนตายครับก็คือผูกรับขวัญเป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อ
อย่างกรณีของคุณแตงโมเนี่ยแตงโมปีที่แล้วเขาผูกเสี่ยวกับแอนอรดี
แล้วเมื่อกี้พิธีบายศรีคืออะไรนะคะ
พิธีบายศรีก็เป็นการเรียกขวัญของเราถือว่า
ค่ะ
เราตกใจแล้วขวัญเราที่อยู่ในร่างกายเรากระเจิงหนีอะไร
ค่ะ
เรียกขวัญกลับมาสู่เราเป็นเหมือนจิตวิญญาณของเราเลยมาเด้อขวัญเอ้ย มีมานะขวัญนะถ้าเป็นภาษากลางให้เรียกขวัญกลับมาสู่ตัวเรานะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก แม่มีผูกยัง เป็นไงแม่พอมาเจอเหตุการณ์ อ๋อที่ พี่มิงเหมือนงานแต่งเราเลยอ่ะ
เออเหี้ยแปลก
หันมา ปึ้ง โอ้โห โคตรมุสาวา
ปึ้ง เหมือนลูกสาวได้รับปริญญา
เหมือนจริงๆนะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่
และกะทิเหมือนเจ้าภาพบุญกฐินจริงๆ
ใส่หรือยังจ๊ะ
นี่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 แม่
อ่ะ
แห่เลยแห่เลย
ไปอันนี้น้องตาลนะคะถือป้ายนำขบวนเราจะเดินไปไหนลูก
น่าจะแบบว่า
หลอกมาเนี่ย เอาดีๆ
แม่แห่ไปเลยแห่ไปอุดร
งานหลอกล่อหรือเปล่าแม่ไอ้ปะจัดพิธีบายสีอะไรใหญ่โตมากแต่ไม่รู้ให้เดินไปไหน พี่เต๋าหนุกไหม
สนุกมากจอย
จอยเนาะ
จริงต้องอยู่ข้างหลังนะเราอะ
ไปอยู่ตรงที่เต้นๆเนี่ย
กองยาว
เมกหรือเราไปอยู่ตรงกองยาวเหอะได้เวลาม่วนละ โซะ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 
ใครอยู่ตรงกลางต้องลำ
ชอบความอีสานมากอยู่ๆก็มั่วเต้นไปเลยปิดถนนเต้นนะคะ อ้าวไป ได้เวลาแล้ว เร็วๆคนเยอะ ยังมีแอปเจมาก อะไรอะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะพี่บินมาขอนแก่น เดินแห่10 นาที เสร็จแล้วอีโมมึงให้กูเดินแค่นั้นเหรอ
ก็10 นาทีไง
แล้วหลังจากนี้ล่ะ
ตองโตแล้วจ้าแม่ความมวนความจ่อยลอยอยู่พี่น้องมือแรงนี่สาวคนอยากไปต่อย15มันไป
งานบุญจบแล้วเด้อ
งานบุญจบแล้วจะไปเป็นงานบาปจ้า ขอบคุณลูกๆนะคะ ลูกนัดลูกหมีที่มาช่วยแล้วก็ลูกๆหลายๆคนนะคะ วันนี้ผ้าป่าร่วมจอยก็คือเงินผ้าป่าไม่เหลือแล้ว คือจ้างทุกอย่างหมดแล้ว วันนี้ผ้าป่าแตงโมแซ่บเว่อร์สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอีก
เมื่อกี้บอกเงินหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วพี่นัท
พวกพี่สองคนร่วมบุญ
ว้าว
พวกพี่สองคนขอร่วมบุญนะ
ไม่พอค่ะ ไม่พอค่ะ
สาธุบุญเนาะพี่มิกสาธุบุญนะ
สาธุบุญสาธุบุญสาธุบุญค่ะสาธุบุญค่ะ
สาธุบุญนะพี่ปิง สาธุทุกคนด้วยนะคะ ที่มาร่วมจอยกันวันนี้นะคะ พี่เต๋าด้วยนะค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆด้วยนะคะ คุณพ่อพาเดินแล้วเวลาเขาไปเที่ยวกันหมดแล้วค่ะ
เราไปเดินตลาดกันครับ เดินไปเรื่อยเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตลาดข้างหน้านี้เนาะ ข้ามเร็ว อุ้ยน่ากินมากทุกคนดูดิ เราชุดละ30 บาท ขอบคุณนะคะ โอ้โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะคุณพ่อทาน
ให้รักก่อน
เออน่ารักจังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยัง
อุ้ยอร่อยอ่ะอร่อยมาก
โอ้ โอ้โอ้
มาก แล้วคุณพ่อก็มาตะบะแตกต่อนะคะ ที่ร้านแบบของปิ้งย่าง อันนี้คือไม้ละ3 บาทเหรอคะ คุณพี่ขายถูกมาก แล้วก็มาต่ออีกร้านนะคะ มาดูซิว่าคุณพ่อจะพุงออกไหม
ไม่ออกจ้ะ
นี่หยิบใหญ่
เผ็ดมากหรือน้อยหรือเปล่าเอาเผ็ดมากเลยครับ
ที่รักเผ็ดมากเลยเหรอ
อยากลองดูว่าเป็นไง
<laughs> อ่า หืม อืม แล้วมาจบอีกร้านหนึ่งนี่ค่ะ ที่รัก
แซ่บนะ
หนูตะบะแตกแล้วอ่ะแล้วเวลากินขนมจีนแบบเนี้ยนะจะสั่งแบบว่าน้ำยากะทิกับน้ำยาป่ามารวมกัน มันจะได้ทั้งความแบบนัวแล้วก็ความแซ่บของน้ำยาป่าหนูจะไม่พูดนะที่รักค่ะ
จะสวบแล้วจ้า อร่อยไหมจ้า ยัง อร่อยไหม
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างจ้า
เดี๋ยวต้องพาไปเรื่อย
นัว อร่อย หอม มัน เค็ม โอ้ยเด้งอีก โอ้ยเผ็ด โอ้ยแต่สดชื่น โอ้ยร้อน
แล้วเราไม่ไปเที่ยวแล้วเหรอ
ร้อน น่าจะไม่น่าจะไม่ไหวแล้วอิ่ม
อาหารอร่อยตลาดดี
จริง
และ
นี่เราอะจ้ะ นี่เราอะจ้ะ
ทุกคนรู้ไหมว่าที่เลื่อนเปิดตัวไปเรื่อยๆเพราะว่า คุณพ่อบอกขอมีซิกแพคก่อนแต่ต้องขอบคุณนะคะหนูแบบ รูปร่างเดียวขึ้นหุ่นเดียวขึ้นเพราะที่รักเลย
ครับยินดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยวก็จูบกันตลอดทั้งวัน
เราเดินมาเจอขุมทรัพย์นะคะที่รักจะถ่ายแบบแล้วนะ
เอาชุดหนึ่งครับแม่
ที่รัก พูดไม่ฟังแล้วเหรอ
เราก็เดินเอา มันดูน่ากินมาก
โอ้โหจริง
จริง
ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องเนี้ยกับเราอะไรหวานกัน
เรากันเรากัน
มาตอบไม่คิดเลย
เราอยู่แล้ว
Morning
เขาศรัทธาหลวงปู่
หลอดคนมาเป็นร้อยคนเลยอ่ะ
สุดก็มาเองเลยค่ะ
หลอดคนมาเยอะแบบเยอะมากอ่ะ
มันมาได้เหรออีฟ้า
ไหน
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้
ฟ้า
อีฟ้า
อะไรป้ามาถึงเฉลยเลยนึกว่าเหมือนเมื่อวานเป็นกันเองแบบว่าทำแค่บ้านเรา ทำบุญทั้งจังหวัด
มึงอีนัดยาวไปถึงนู้นเลย
มันเป็นคนใหญ่คนโตจริงๆด้วยอ่ะมันคนเอาขบวนเมื่อวานอ่ะ
ใช่ไหม
มาแห่ตรงนี้
เรื่องจริงอยู่นี่
คือมันบอกว่าจะแห่วันนี้กลัวกระเทยไม่ตื่นไงตี 5เพราะต้องถวายพระ7 โมงก็แห่ตั้งแต่ตี 5ตื่นไหมล่ะ
ตื่นอยู่ดิ
พ่ออินถวายอ่ะบารมีท่านเยอะแล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่ก็ติดต่อมาเลยแบบเดี๋ยวเข้ามาช่วยเดี๋ยวเข้ามาผู้ว่า
โอ้อันนี้ผู้ว่ามาด้วยเหรอ หลวงพ่อมาแล้วนะคะ น้องโมเตรียมต้อนรับหลวงพ่อนะคะ พี่โมเป็นคนใหญ่คนโตที่นี่จริงด้วยอ่ะ ชีไปเชิญหลวงพ่อที่แบบ ศูนย์รวมจิตใจคนมาได้อ่ะ
อวยพรพี่แตงโมนะคะขอให้กิจการเจริญเนาะ แล้วเจอกันอีกทีที่กรุงเทพค่ะ
ก็ขอให้ชาวกรุงเทพทุกคนที่มาในงานนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ดังๆยิ่งขึ้นไปค่ะอย่าขัดสนอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ
แล้วไปหากรุงเทพไปไหน ไปกรุงเทพไปไหน
31 ตุลา
31 ตุลาใช่ไหม
16ด้วย
ที่ดอกมึงเรียนรู้อย่างว่ามึงมายากไหมเวลามึงมา
กูให้ตังค์มึงแต่มึงหลอกกูมาเสียตังค์
แม่หนูทำปลาร้ามันอร่อยมาก
ขาย
ในที่สุดเพื่อนก็มีธุรกิจใหม่แล้วไม่ยังไม่เสร็จแต่ว่าสติกเกอร์มัน
ปลาร้าขุ่นมากเลยอ่ะ
จะปักตะกร้าค่ะตอนนี้ยังไม่ผลิตยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่ผลิตผลิตยังไม่เสร็จ
ไม่
เหมือนกันคิดดูแล้วกันว่าอะไรเป็นเรื่องจริงชอบอะไรมากสุดทริปนี้
ชอบแต่งชุดไทย
เดี๋ยวเหมือนแหม่มฝรั่งมาแต่งชุดไทย
พี่เมย์ชอบอะไรสุดคะ
ไม่ชอบอะไรเลย ไม่ชอบอีโมด้วยหลอกก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยหลอกมาบอกว่าไปเดินขบวนน่ารักน่ารักก็เสียตังค์20,000ละ
น้องฟ้าชอบอะไรในทริปนี้คะ
น้ำท่อมไงครับคุณแม่ไปต้มแดกเองนะ
ชอบอะไรในทริปนี้คะ
ตะวันแดงก็คือ
สนุกเนาะเมื่อคืนจอยมากเลยอ่ะ
มาเฮ้ยตอนไหน
พี่บอกเราว่าทริปนี้พี่ไม่ทิ้งฟ้า
อย่าพูด
พี่พูดว่าพี่จะไม่ทิ้งฟ้าพี่อยู่กับฟ้าตอนเช้า
กลับห้องกลับบ้านปุ๊บเอาขนตาดึงออกเลย เลย โทรตามก็ไม่รับ หนีไม่ได้นะที่มาขอนแก่นพี่หนีไม่ได้แล้วพี่จะอยู่กับหนูทั้งคืนหายหัวไม่ได้ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ใส่ที่เหมือนเดิมไม่หาย ไม่เปลี่ยนไม่ว่าจะไปไหน
ตอนนะส่วนที่ชอบที่สุดในทริปนี้ก็คือการได้มาช่วยน้องแตงโมเอาจริงๆเพราะว่านัทกับโมรู้จักกันมาแบบ โหเกือบ10 ปีแล้วอะตั้งแต่แบบสะบัดแปรงยุคแรกอะแล้วมันก็เป็นมิตรภาพที่ดีเพราะน้องแบบน่ารักมากเวลามีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะตรงจากขอนแก่นมากรุงเทพมาหามาช่วยมาจอยวันนี้พอน้องเอ่ยปากว่าแบบอยากให้เราร่วมงานบุญมาช่วยงานบุญหน่อยเอาตรงๆนะตารางก็แน่นงานก็ยุ่งแต่ว่าตัดสินใจถูกมากที่มาเพราะว่าแบบบางครั้งอะสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพอะมันไม่สามารถแบบจ่ายกันแทนได้ด้วยเงินหรือเวลาบางอย่างได้มันต้องมาด้วยใจอะซึ่งรู้สึกว่าคิดถูกจริงๆที่เรามาช่วยน้องโมในครั้งนี้แล้วก็ได้มาแบบร่วมประสบการณ์เดินเต้นในขบวนรำผ้าป่าหรือแบบตักบาตรเช้าร่วมกันแบบเป็นร้อยชีวิตอยู่ที่งานงานเดียวร้านเดียวอะไรเงี้ยคือมันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับนัทมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ด้วยนะคะเราชอบ part ไหนสุดคะทริปนี้
แล้วว่าชอบ part ผู้คนคือแบบทุกคนก็รวมตัวกันได้เยอะมากแล้วแบบทุกคนแบบมีความสุขนะ
จริงคนอีสานเขาน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
ทั้งวิธีแบบผูกข้อมือได้หรือแบบเนี่ยมาร่วมตักบาตร
การร่วมบุญร่วมอะไรแบบเนี้ยสนุกมาก
แล้วสรุป
อิ่มบุญ
อิ่มบุญแล้วก็อิ่มอะไร
อิ่มท้อง
ทริปนี้อิ่มไหม
อิ่ม
แล้วเมื่อไหร่จะได้เปิดตัวนะ